แจ่มได้
ค่ะ ก็ เรียนมาหลายที่
อืม
หมดไปหลาย
ไปได้
ใช่ แล้วก็ทีแรกเรียนมาอย่างเงี้ย ก็เรียนกับโปรที่เขานวดหน้าเหมือนกันเนี่ยค่ะ
เบรกเบรกด้วยนะเบรกแล้วต่อคนละ
คือเห็นเห็นเขาทำงานสวย
อืม
แต่เราก็ไม่ไม่รู้นะว่าคิ้วบล็อกไม่บล็อกอะไรเงี้ยเอาอันนี้ดีกว่าเอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยปีห้าหกอ่ะ
คืออะไร
คือว่าอาจารย์อาจารย์มีอาจารย์ท่านหนึ่งอะค่ะเขาโทรมาเรียนนวดหน้าด้วย
<laughs> อืม อืม
ทีนี้เราก็เขาก็เหมือนกับว่า
เอาความจริงตีแผ่
เรียนเรียนแลกกันไหม
อืม
มาเรียนทำคิ้วกับเขาแล้วเดี๋ยวเขามาเรียนนวดหน้าเราก็เออน่าสนใจ
อืม <laughs>
มางั้นเขามาเรียนนวดหน้ากับเราก่อนแต่เขาคุ้มกว่าเขาได้กลับไป
อืม แถมทุกอย่างเลย
เออให้หมดเลยครีมเคิมอะไร
อ้อมเป็นคนสปอร์ตมากใจกว้างมากใจกว้างมากนะ
ใช่ครีมเคิมให้หมด แบบว่าสอนเต็มที่เลยคุณต้องทำเป็นแน่นอน คือให้หมดเลยจริงๆเพราะว่าเราก็จริงใจไงแบบว่าเราเหมือนแบบเออต้องเป็นน่ะแล้วเราก็คิดว่าแหมเขาจะต้องแบบ
จริงใจ อืม เออใช่ ทันเทพ
ใช่เลยอ่ะแล้วเขาพูดเก่งไงเขาแบบว่าเขาต้องใช่แน่เลยอ่ะ
อืม โน้มน้าวเก่ง อืม
พอไปเรียนกับเขาวันแรกอย่างเงี้ยแล้วเขาเสร็จแล้วเขาก็ให้เราวาดวาดวาดแล้วก็วาดเราก็ไม่เคยเรียนคิ้วเนาะ
อืม
เราก็วาดตามเขาเสร็จแล้วเขาก็ปล่อยให้เราวาดเราก็ไม่รู้ว่าคิ้วมันต้องวาดขึ้นไปกี่เท่าไหร่
โปเจอโปเหรอ
กี่เซนวะไปกี่เซนวาดวาดไงใครจะมีใครให้ลอกก็ไม่มีด้วย
เออ
<laughs> วาดยังไง
คือพวกอาจารย์เรียนด้วยกันส่วนมากก็จะตัวตัวกันนะพวกอาจารย์กับอาจารย์อยู่ด้วยกันก็จะตัวตัว
แต่เขาปล่อยไงเขาปล่อยเราเราก็แล้วก็บอกว่ามีคนมาทำคิ้วเขาเขาก็ดูให้เราดูเขาเอาใบมีดเนี่ยกรีดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ยืนแล้วเขาก็ชับชับชับแบบว่าแรงมากอ่ะแรงแบบคนนั้นเลือดกระเด็นเลยอ่ะ เราก็โอ๊ยไม่เอาแล้วพรุ่งนี้ไม่มาเรียนละ <laughs> ไม่เอาห่างหายแล้วก็ถามว่าทำคิ้วไหมเขาทำให้ ไม่เอาค่ะ <laughs> แล้วเราก็ไม่ได้ไปเรียนกับเขา
อืม
อาจารย์อาจารย์ต้องยังเห็น
ตาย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 
ใช่เสร็จแล้วก็
ไอโทรไปด่ามันด้วย
หลายปีเลยค่ะ ประมาณเนี่ยปีที่แล้วแหละเพิ่งจะมาเริ่มเรียนใหม่
อืม
ก็เห็นโปรเขาทำงานสวยก็เลยไปเรียนกับเขาแต่เขาทำงานสวยแต่เขาสอนไม่เป็น
อืม
ก็สองหมื่นห้า สามวัน
อืม
แต่ก็มั่นใจตัวเองนะกลับมาถึงก็ที่ปกติอะขายไก่สดส่ง
<laughs>
ส่งเรือตอนตีสามครึ่งถึงประมาณแปดโมงครึ่งทุกวันไม่มีวันหยุด
แล้วก็ทำเคาะหน้าไอ้ธุรกิจส่วนตัว
แล้วก็ทำเคาะหน้าตอนกลางวันแต่ขายไก่เนี่ยขายมาสิบเจ็ดปีแล้ว
รวยมาก อืม
แต่ก็อยากจะทำความงามตั้งแต่เด็กแต่แม่ไม่สนับสนุน
อืม
ใช่
อืม
ใช่มีปมพอลูกโตแล้วก็แบบต้องต้องหา
ก็เหมือนอ้อมข้างล่างไงสามีให้อยู่ออฟฟิศดีๆไม่อยู่มันสบายมันไม่ได้ทำอ่ะ
ใช่ มันเนาะ
ต้องหาอะไรให้ตัวเองเหนื่อยเอาจริงๆนะ
ต้องหาสิ่งที่เราชอบอ่ะพอเราชอบแล้วมีความสุขเหนื่อยไงเราก็เหนื่อยยังไงเราก็ไม่ง่วงอ่ะตื่นเช้าทุกวันเราก็ไม่ง่วงอ่ะอืมเสร็จเราก็ไปเรียนกับเขากลับมาถึงก็มั่นใจเลยโทรเรียกลูกน้องอ่ะพม่า
ชอบเราชอบไง อืม อืม อืม
มานี่เจ๊จะทำคิ้วให้ มาเลยเขากรีดบล็อกแบบว่าบล็อก
มาเลย
มาฟ้าฟ้าแปะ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 ใส่ยาชาเรียบร้อย
อืม
ใส่ยาชาแล้วบล็อกมันก็เคลื่อนไง
อืม
แบบแล้วก็กรีดเลยเขาบอกให้กรีดโครงก่อนแล้วเขาเขาไม่ได้สอนเรานะว่าใช้สีไหนกรีด
มันเสียเลย อืม
ไม่เหมือนที่นี่นะคะ
อืม
ที่นี่เขาจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเป็น step แต่ที่อื่นเขาจะสอนแบบมั่วๆเนาะถ้าเกิดใครใครเคยเรียนมา
มั่วไหม
แล้วเขาก็จะเก่งของเขาอยู่คนเดียวจริงไหมคะ
ใช่ใช่เขาเก่งเขาอยู่
อ่ะเขาจะทำของเขาอยู่คนเดียวไม่ว่าจะสถาบันแพงหรือไม่แพง
เออ
คือเขาไปเรียนสถาบันแพงมาเหมือนกันอีกอีกอีกอันนึงอ่ะก็ก็แบบว่า
สามสี่ที่
ใช่
<laughs> ไม่ใช่น้อยกว่านี้
แต่คิวลูกน้องก็พังลอกออกมาโหเส้นเลยอะขอบเลยอะ คือแบบว่าไม่ได้ทำลายเส้นนะทำสไลด์ทำสไลด์อยู่ในบล็อกแต่แบบใหญ่ข้างหนึ่งแล้วก็เล็กข้างหนึ่งแต่คือยังไม่เสียมากไงคะมันก็ยังแบบเออยังพอดูได้แต่ว่าขอบอะคือเราเอาสีเข้มสุดเลยอะเดินออกลอกมาเป็นเส้นเลยอะเป็นขอบ
เข้ม
ลูกน้องว่าไง
แต่ข้างในก็แบบระบายไม่เก่งอะเนาะคนแรกอะ
ลูกน้องว่าไง
ใช่ฮะ ลูกน้องบอกอ๋อพอดีสีมันยังไม่ค่อย
บอกแล้ว ช่างทุกคนที่ผิดพลาดจะไม่ยอมรับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งสีมาใหม่สีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จำได้ไหมโจไอโจที่ออกอะไรโอจากที่อุดรอ่ะ
ไอ้สีประเทศไม่ค่อยดี
โอ้ย มันมีขอบแล้วเดี๋ยวพี่ก็เขียนเขียนไปโอ้ยเนี่ยดีที่มันมีขอบปกติไม่มีขอบเลย เป็นตัวเองดีไม่ใช่เหรอ จริงๆพอลูกค้าไปโอ้ยจะเป็นลมทำยังไงต่อดีวะจริงๆอ่ะช่างเป็นอย่างนี้จริง
แล้ว แล้วบอกเจ๊คะเส้นข้างนี้มันเข้มไปหน่อยนะ
พูดพูดพูดเหมือนเด็กในร้านเลยพูดน้ำเสียงน้ำเสียง
เออ
ว่าไง
เจ๊เจ๊คะเส้นข้างนี้มันเข้มไปหน่อยนะคะเนี่ย บอกมันไม่เข้มมันไม่เข้มสีมันไม่ค่อยดี
เอามา
สีมันไม่ค่อยดีเดี๋ยวสั่งมาเดี๋ยวสั่งไปแบบว่าทำไงดีวะ
ทีนี้หาสีทีเนี้ย
เรียนเรียนกับคนทำเก่งแล้วก็ยังไม่เก่งต้องใช้เครื่องแพงไหม
อืม
เครื่องต้องแพง เครื่องมันไม่ดีเพราะว่าใช้เครื่องที่เขาแถมมาให้ตอนเรียนอ่ะคือเครื่องจีนเราก็ไม่มีความรู้ไง
อืม อ่าอ่า
เราก็ไม่รู้อย่างเขาให้เครื่องไอ้ที่มันเข็มมันแบบใส่เข้าไปแล้วมันก็กืดแล้วลูกน้องนะหน้าเนื้อกระจาย จริงบล็อกเบิร์กแบบเลื่อนแบบโอ้ยหน้ากระจายทำงานสำเรื่องสำลีเต็มถังขยะมาแล้วเช็ดเช็ด เสร็จแล้วก็ต้องไปหาเครื่องแพงค่ะต้องหาเครื่องแพงต้องแพงต้องเรียนต้องเรียนให้แพงที่ไหนแพงต้องไป
เอาแพงที่สุด อืม
มันจะต้องเก่งแน่ๆ
โอ้ยจะเป็นลม
จริงไปหาหาเครื่องแพงไปได้จริงๆค่ะไปหาเลยจริงได้ตามความฝันเลยค่ะ
เออ อืม มันไปอีกหลายแสนอยู่
พอไปถึงเขาเขาก็เห็นเราแบบอุ้ยพอเขาให้เราเรียนเสร็จสองวันอย่างเงี้ย
ตอบแต่ไม่ตอบกูเป็น
วันที่สามก็คือต้องสอบ
ค่ะ
ทำคนจริงหานางแบบมาเอง เพื่อนเพื่อนสนิทเลยอะเราก็คิดว่าแหมเครื่องแพงอะเพื่อนจะต้องสวยแน่ๆแต่ว่าเขาเห็นเราบล็อกคิ้วมาแต่เขาก็ไม่ได้สอนว่าให้เราออกจากบล็อกไง ก็บอกว่าถ้าเกิดเราเดินอย่างเงี้ยเราเดินไม่เป็นอะเดินแบบไม่มีบล็อกอะคนแรกเขาสอนเรามาแบบบล็อกอะเราก็ไม่รู้เนาะแต่เขาก็ไม่ได้บอกให้เราออกจากบล็อกเขาก็ให้เราบล็อกงั้นแหละแต่ก็ทำแต่สีมันก็ไม่ได้ติด พอลอกมามันก็เหมือนเดิมเลยไม่ติดเลย อื ม
เครื่องแพงไงด้วย
เครื่องแพง
เครื่องแพง
ไม่เครื่องเครื่องอ่ะถ้าเกิดใช้กับสีดีก็อาจจะดี
คือเครื่องแพงไม่ได้หมายความว่ามีเครื่องแพงอย่างเดียวแล้วคิ้วจะสวยทำงานได้ไม่ใช่
ใช่ ก็เหมือนอาจารย์อาจารย์บอกว่าเครื่องมันไม่ไม่ไม่ได้ดิ้นอะไรนะคะที่อาจารย์
มันต้องจบกัน
เครื่องมันดิ้นได้
พูดเมื่อกี้เออเครื่องมันดิ้นได้อ่ะ
ไม่อยู่เฉยๆไม่แฮร์รี่พอตเตอร์อ้าวเธอทำให้ฉันหน่อย
อืม ใช
แล้วซื้อทองแพงนะแต่ต้องทำคิ้วให้ฉัน
่ ใช่ไอสิ่งที่คิดมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด
มันไม่ได้ ฝีมือเราอยู่นี่ค่ะฝีมือเครื่อง
ใช่
สีจำไว้เลยสำคัญมากๆฝีมือเครื่องสีเนี่ยสำคัญมากมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อาจารย์บอกอาจารย์หมดหมดห่วงแล้ว หมดห่วงเรื่องเครื่องกับสีทีนี้เรามาลุยกันแค่เรื่องทรงคิ้วกับความถูกต้อง
มันจบ
ใช่
แต่ก่อนอาจารย์เครียด เอางวดนี้กูจะสอนนักเรียนแล้วเอาวะสีอะไรดีวะ คือคิดอย่างนี้จริงๆนะจะเริ่มจากสีอะไรดีวะถามถามก้าวดิก้าวจะเรียนสีจากไหนไปไหนดีวะเราจะเอาเกาหลีจีนด้วยไหมหรือจะอเมริกาหรือจะโหเครียดมากเลยนะคะเรื่องสีเนี่ย
แค่ทำออกมาแล้วก็ยังเครียดค่ะ
เครียดจริงๆค่ะเครียดมาก
คุยกันยันเที่ยงคืนนะคะ
เครียดแบบเครียดกันมากขนาดพอเราเจอเสียมาแล้วเฮ้ยอ้อม นอนยังทำงานกันยังตัวเมียเหรอคุยได้ไหม คุยกันจนผัวหลับกันหมดอ่ะ คุยกันจะนั่งคุยกันอยู่เลยสองคนน่ะ
คุยกันจนหลับ
คือคุยจนแบบลูกผัวหลับหมดอ่ะได้ยินทั้งเสียงเสียงลูกนางเงี้ยแง่แง่แต่ได้ยินเงียบไปเงียบไปเลยอ่ะคิดว่าคุยนานขนาดไหนอ่ะคุยเรื่องสีคุยอยู่นั่นแหละคือต้องเอาให้ดีนะอ้อมต้องเอาให้ดีนะใช่ใช่ตัวตัวเป็นครูตัวก็จะมีชื่อเสียงขนาดนี้เราเข้าใจแต่เราขายของถ้าเราทำเสียเราก็ขายไม่ได้อีกแล้วนะ อ๋อพอดีมันก็เลยจอยกันได้ อ่ะไม่งั้นเราก็นั่งมุดทำกันนี่แหละคือคุยกันสิจนแบบบางทีแฟนยังงอนบางทีนะนั่งอยู่หลังบ้านนี่คุยกันอย่างนี้อยู่เลย หาที่เอาสาวคุยหายหายไปวะหาหาหานู่นกินเบียร์อยู่แล้วคนเดียว ยังรู้สึกว่ามีคนนี้อีกเหรอคะนี่ มีอย่างนี้นะคะที่บ้านมีอย่างนี้นะคะ